น้อมจิต กราบบูชา มหาอุบา สิกาจารย์ กองแก้ว นฤพาน ยอดทหารพระทศพล สืบทอด ธรรมทาน มุ่งประกาศทางมรรคผล ศิษย์เอกพระมงคล เทพมุนี มิแปรผัน เป็นหนึ่ง ไม่มีสอง นามเรืองก้อง คุณยายจันทร์ ขนนกยูง ทุ่มชีวัน ทำวิชา พิชิตชัย อดทน และเข้มแข็ง มานะแกร่ง พิสุทธิ์ใส โกดเพ่ง ในภพไตร เพียงเศษห่วงของดวงบาน เป็นยอดกตัญญู น้อมนบครู ทุกวันวาน เชื่อมวิชา พระนิพพาน ผู้สร้างสารตะวันธรรม รวมศิษย์ พลิกพื้นนา สถาปนา ให้เลิศล้ำ วัดพระธรรมกายนำ ธรรมขยายหทัยชน ทานใด ในโลกลา รวมมหา ณที่ดล เทียบทานกรุณมน แค่เศษเสี้ยวน้ำใจ ยาย ยอดปาฏิมากร เอกบวรสมใจ ไหม หาเทียบสองมือยาย ผู้ปั้นกายแห่งธรรมา ยายเป็น เช่นโพ พฤกษ์ ให้ระลึก และพึ่งพา สิ่งดัง สักกุณา ได้อาศัย ใต้บารมี กลางยายใส พิสุทธิ์ เปรียบประดุจ พระเจ ดีย์ กายธรรม ทัพทวี อสงไขย อเนกนันต์ ด้วยบุญ กุศลล้ำ วารธรรม คุณยายจันทร์ คุ้มสิทธิ์ ทุกคืนวัน สุขเกษมที่เปรมปรี ธรรมใด คุณยายซึ้ง ขอสิทธิ์ถึง ทุกชีวี ตามติด บ่มความดี ทุกภพชาติพิฆาตมาร เปี่ยมด้วย ธรรมฤทธิ์ บุญศักดิ์สิทธิ์ มหาศาล สืบทอดอุดมการณ์ ปณิธานธาธรรมา แผ่ขยายวิชาเลิศ ให้บรรเจิดทั่วโลกา สิ่งมั่น คำสัญญา แทนมาลา บูชา คุณ
เรียนเชิญยอดกัลยาณมิตรทุกท่าน ตั้งใจกราบโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
สวัสดีค่ะ คณะกรรมการการจัดงานขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ขณะนี้ก็เป็นเวลาที่เราต้องปิดอาคารมหาวิหารคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงกันแล้วนะคะ ก่อนออกจากอาคารขอความกรุณาตรวจสอบสิ่งของมีค่าของทุกท่าน ว่าเราได้ลืมไว้ณพื้นที่นั่งหรือเปล่า ขอให้นำติดตัวกลับไปด้วยนะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ขอให้บารมีธรรมของคุณยายอาจารย์คอยติดตามปกป้องคุ้มครองรักษาให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจค่ะ ขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านมาณโอกาสนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
คืนวันนี้ ฟ้านั้นมี ความหมายกว่าทุกวัน โลกและเมฆสดสวยด้วยแสงจันทร์ เพราะดวงจันทร์โชนแสงเปล่งรัศมี ดวงจันทร์ ไม่เคยหวั่น ต่อการทำหน้าที่ ไม่ย่อท้อแม้อ่อนล้าเต็มที ยังทำหน้า ที่ขับความมืดต่อไป เพ็ญจันทร์ ค่ำคืนนั้นเธอจำได้ไหม กลางเดือน10โนนมีท่านผู้ใด ทุ่มเทสุดใจ ค้นธรรมกายขึ้นมา จากวันนั้น คุณยายจันทร์ท่านสืบทอดเจตนา สร้างอารามสร้างคนดีทำรงวิชา เพื่อให้ชาวโลกาได้มีสุขสันต์ ต่อจากนี้ ต้องทุ่มชีวิตเช่นเดียวกับท่าน เมื่อนภา สวัยด้วยแสงจันทร์ ในใจเรานั้นให้สว่างด้วยแสงธรรม เพ็ญ จันทร์ ค่ำคืนนั้นเธอจำได้ไหม กลางเดือน10โนนมีท่านผู้ใด ทุ่มเทสุดใจ ค้นธรรมกายขึ้นมา จากวันนั้น คุณยายจันทร์ท่านสืบทอดเจตนา สร้างอารามสร้างคนดีทำรงวิชา เพื่อให้ชาวโลกาได้ มีสุขสันต์ ต่อจากนี้ ต้องทุ่มชีวิตเช่นเดียวกับท่าน เมื่อนภาสวัยด้วยแสงจันทร์ ในใจเรานั้นให้สว่างด้วยแสงธรรม และให้เป็น เช่นคุณยายจันทร์
และให้เป็น เช่นคุณยายจันทร์
และให้เป็น เช่นคุณยายจันทร์ เช่นคุณยายจันทร์